สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ สวัสดีบรรยากาศยามสายๆ นะคะนี่ โอ้ มีแต่ช้างย้อยนะคะ วันนี้มีแต่ช้างย้อย มีแต่ช้างตกมันนะคะนี่ โค้กตกมันหรือเปล่า โค้กตกมันหรือเปล่าเนาะ หรือจะเป็นควาญโอ๊ตเนาะ ตกมัน โอ้ย เสียงรถนี้มันสุดยอด เหมือนมันจะรอดเลยไม่รอดเลยรถนี้ โอ้ย เสียงไหม ฟังเสียงรถพ่อใหญ่ เพิ่งกลับมาจากตัดหญ้า รอดเลยไม่รอดเลย เมื่อคืนฝนตกนะคะ นี่ฝนตกหนักมาก ตกสองครั้ง ตกหนักมากเมื่อคืนนี้ เชือกไหนตกมันยกมือขึ้น ขนุนหรือเปล่านะ ขนุนหรือเปล่านะ ที่ตกมันขนุนหรือเปล่านะ ไม่ใช่จ้า เออ ไม่ใช่ ขนุน โค้ก โค้ก โค้กตกมันหรือเปล่า ไม่ใช่นะจ๊ะ จะออกพรรษาแล้วนะโค้ก บ่ย้อยก็อยู่ไปเนาะโค้ก ไม่ย้อยก็อยู่ไป เชือกไหนตกมันเนาะ ตกมันสองเชือกนะคะ ดีตกมันสองเชือก แม่วาดหรือเปล่า แม่วาดหรือเปล่าที่ตกมัน นี่ ว้าว ว้าว สองข้างเลยนะคะ แม่วาด แม่วาดตกมันแทนโค้กนะคะ ดี แม่วาดตกมันจ้า กินกันทีละนิดทีละหน่อย อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ดูแม่วาดสองข้างเลยนะคะ แม่วาด แม่ FC ช้างพังตกมัน แต่ไม่ดุร้ายนะ แต่ใช้เวลาในการตกมันไม่ถึงอาทิตย์ก็หาย 2-3 วันประมาณนี้ อันนู้นล่ะ โอ้ ท้องฟ้ามืดครึ้ม หนักแน่ๆ นุนตกมันไหมนี่ ไม่ใช่ เชือกไหนนะ พี่ใหญ่หรือเปล่านะ กินข้าวเลยนะ ควาญโอ๊ต วันนี้จะไปตัดชุดให้โค้กจ้า โอ้ มดคันหลายอีหลี เชือกไหนนะ พรทิพย์หรือเปล่านะ ยืนตัวกลมอยู่นะ อร่อย อร่อย แฉะหมดแล้วพรทิพย์ พรทิพย์หรือเปล่า พรทิพย์จ้า ที่ตกมันจ้า นี่ช้างพังตกมันสองเชือกนะคะ นี่ อู้ พรทิพย์ไหลเยอะมากเลย แม่เอฟซีดู ไหลเยอะมากเลยดู นี่ช้างจะตกมันออกตรงนี้แหละแม่เอฟซี ข้างขมับรูเล็กๆ นี่เลยนี่ สมบูรณ์มาก บ่งบอกถึงการว่าช้างสมบูรณ์มากนะคะ นี่ที่ตกมันนี่ สมบูรณ์มาก สบายสบาย มีหยงมีหญ้าให้ช้างกินแล้วก็สบายสบาย ดูน้ำ น้ำเยอะมากเลยนะคะนี่ ดู น้ำเยอะมากเลย ควาญออสเอามูลช้างมาทิ้งตรงนี้ เพราะว่ากันดินสไลด์ลื่นนะคะนี่ กันดินสไลด์เวลาฝนตกมา เอามูลช้างมาทับไว้ กันดินสไลด์ ขนาดปลูกหญ้าไว้ยังกันไม่ได้เลยนะคะนี่ สมบูรณ์มากพรทิพย์ สมบูรณ์มากจนบอกไม่ถูกว่าท้องหรือไม่ท้อง ใช่ไหมพรทิพย์ บ่งบอกเนี่ย หายจากคลิปนี้หายไป 2 วัน 3 วันนี้แล้วแม่เอฟซี นี่ก็จะเป็นคลิปแรกของวันนี้นะ ของจากวันที่ 2-3 วันที่หายไปเนี่ย เราจะยืนตรงนี้มักง่ายไม่ได้นะคะนี่ โค้กเร็วมาก 11 โมงแล้ว 10 โมงครึ่ง 10 โมงครึ่งแล้วนะคะนี่ ไปดูพี่ใหญ่ก่อน ช้างพังตกมันสองเชือกนะคะนี่ โค้กเวลากินหญ้านี้จะพิเศษกว่าเขามากเลย แต่ก็ไม่ออกสักที โอ้ย มันติดขัดอะไรโค้ก ฮะ ติดขัดอะไรเนาะ บ่ออกเพราะเทื่อดิ วันที่ช่างมี่มาก็ไม่ได้ให้ช่างมี่เป็นตัวล่อนะคะ ไม่ออกสักที หนุ่มก้านยาว จนจะออกพรรษาแล้วดู มืดครึ้มเลย แต่เมื่อคืนนี้ฝันว่า ช้างเยอะมากแม่แม่ FC ร่วมในการไอเขาแห่งานเหมือนแบบว่า งานประเพณีงานบวชนาคช้างอย่างนี้ อะไรประมาณนี้นะช้างเยอะมากแล้วก็ช้างเดิน แล้วก็ชาวบ้านแล้วก็ช้างก็พากันเดิน ลุยน้ำท่วมอ่ะแห่งานอ่ะเมื่อคืนฝันอู้ช้างเยอะแสดงว่า หนักจริง เพราะว่าฝันมีแต่ช้างงานะมีแต่ช้างงาแห่งาน ฝันใกล้จะสว่างแล้ว ประมาณตี 3ตี 4นี่แหละความฝันเมื่อคืน ก็พากันเดินแห่งานอะไรสักอย่างนี่แหละเหมือนแบบไม่ใช่งานประเพณีงานบวชนาคหรอกแต่ช้างเยอะมากเขาพากัน เดินแห่รอบหมู่บ้านบ้านตะกลางนะคะฝันว่าแห่ตรงบ้านตะกลางตรงหน้าโรงเรียนบ้านตะกลางนี่แหละตรงทางแยก ขอบพระคุณแม่แม่ FC นะคะที่สนับสนุนอ้อยเมื่อวานนะคะขอบพระคุณพี่ภูมิใจนะคะขอบพระคุณพี่ยา ขอบพระคุณคุณบอยแล้วก็ขอบพระคุณคุณแม่สาลี่นะคะที่มาปิดอ้อยให้เมื่อวานนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะที่รักและเอ็นดูครอบครัวพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ สนับสนุนตลอดมานะคะนี่ก็ได้สั่งสับปะรด ไว้แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวประมาณสิ้นเดือน ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้นะคะนี่เพราะว่าสับปะรดพัทยาก็หายากแล้ว หายากแล้ว เมื่อยล้ายกับหิวข้าวนี่ยังไม่ได้กินข้าวนะคะ ไม่ได้ทานข้าวเช้านะ หาคลิปให้แม่ FC ก่อน อ้าวพ่อใหญ่ออสทำไมไม่เปิดประตูบ้านนี้ไหม โอ้ เขาพากันไปเที่ยวป่าหมดแล้วนี่ หมาตาสีฟ้า เขา คืนฝนตกหนักมากพี่ใหญ่ ไม่น่าจะได้นอนหรอก เพราะว่าหลังฝนตกนี่ตื่นมารู้สึกตัวประมาณตี 2ชะโงกไปทางหน้าต่าง ในบ้านหลังใหญ่สี่เชือกพากันหลับแล้ว หันมองมาทางพี่ใหญ่ยืนอยู่ข้างในบ้านนะ ยืนอยู่ในบ้าน แต่ดีนะที่อยู่เชือกเดียวถ้าอยู่สองเชือกเหมือนแต่ก่อนนะโอ้ยข่อยวาเละตุ่มเปละเลยแล้วนี่ เอาดูพี่ใหญ่ไปพลางๆก่อนนะคะนี่ ขอเป็นคลิปเงียบแป๊บนึง เปิดประตูบ้านก่อนพ่อใหญ่ออดบ่ยอมเปิดนี่ เปิดประตูบ้านก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางแล้ว ชุดหล่อๆให้ครบครับ ฮอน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  อากาศเจอปลาบักนัด เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟมาค่ะเสิร์ฟปลาบักนัด ผู้หญิงแลนไหลผู้ชายแลนลัดมาแลนเขาวัดเลยบ่ได้ใส่รองเท้า แล้วมื้ออื่นก็วันเสาร์ แล้วเดี๋ยวขอทานอาหารเช้าก่อนนะคะ นี่อีก 20 นาที 11 โมง เย็นนี้งดไลฟ์สดนะคะ แม่แม่ซีแม่ควานติดธุระจ้า เดี๋ยววันเสาร์เจอกันนะคะ ไลฟ์สด Happy Birthday ลูกชายป้านาเมรอนนะคะ น่าจะได้ไลฟ์ประมาณช่วง 6 โมงเย็นนะคะนี่พรุ่งนี้ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ให้นะคะ สวัสดีค่ะ